แล้วก็มามุมนี้วาง ulti ตรงนี้ มันก็จะเหลือช่องตรงนี้ เรา peek ออกไปแล้วก็ยิงได้ สมมุติเราวางตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะ นี่เล็งตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางกระโดดปา จะลงมาตรงนี้ มันก็จะโดนทั้งสองฝั่งเลยนะฮะหรือเราวางตรงนี้ สมมติเมื่อกี้มันลงมาตรงนี้ เราก็กด 2 ลูกเลย ส่วนบุก B โดยใช้ ulti แล้วก็มามุมนี้ ถ้าเราวางตรงนี้นะ เราก็ปาแบบนี้ขอบสีเขียว นี่ก็คือวิ่งปานะฮะหรือถ้าวางตรงนี้นะเราก็ออกมาข้างนอกตรงมุมนี้เล็งขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็โดดปา บุก C ใช้ ulti ก็มามุมนี้
นี่แหละ
ยืนตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้
ป่า
พอมันขึ้นไปก็ประมาณนี้ หรืออีกจุดหนึ่งดูดีๆนะฮะ แล้วก็เอาขอบ skill คลิกซ้ายนะมาไว้ตรงนี้ กระโดดปา